โอ้ติดเพิงดำพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย ขาเป็นขา โอ้ย วัดดอกนึง โอ้ยพุ่นพี่น้อง มีหลายดอกอยู่ตัว โอ้ยนี่ก็ดอก เอ้า สองดอกซ้อน เอา เนี่ย ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนนะครับหลังจากที่ ห่างหายจากการหาเห็ดไป ก็ย้อนว่าเฮา เกิดภัยพิบัติ แต่เขตบริเวณชายแดนนะครับเฮาก็ได้ ออกไปอพยพนะครับเพิ่งได้กลับเข้ามาวัง มื้อสองมื้อนะครับ <coughs> ก็เลยขึ้นมาส่องเบิ่งเห็ดทั้งภูเขาเฮา หมู่แรกแหกมันก็เห็นเพิงดำนะครับ จังได๋ก็จังค่อยรอลุ้นความหมานนำกันนะครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิได้มาเฮ็ดอิหยังแหน่ เพราะว่าก็บ่ได้ขึ้นมาหาโดนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศกลางป่า คอยติดตามผลงานนะครับผม ป๊าดพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ่งเขาดง โอ้ย ดอกบาน อีกดอกหนึ่ง โอ้โถ โอ้ย นอนกิน ว้าดโถพี่น้อง เห็ดเผิ่งเขาดง ดอกบักอย่างใหญ่เลย โอ้โถ โอ้ย จะได้มาสร้างเกิดดอกเดียวบัด ธรรมดาแบบนี้เพิ่นเกิดเป็นหมู่เด้อนี่เห็ดอันนี้ หรือว่าเห็ดมันกำลังสิเกิดนะพี่น้อง มันพอดอกจูมมันแล้วบัด เห็ดเผิ่งเขาดง เห็ดนี่แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอก เอา เก็บแต้มเอาเก็บแต้มนี่ดอกหนึ่ง อุ้ย โอ้ โอ้ยบนพี่น้องดอกเถาคน เอา สอง สองจูม ดอกหวานเพิ่น เอาดอกบานก็ยังแข็งอยู่ แข็งแนวก็ใส่ได้เด้อนี่ ก็ยังเก่งได้อยู่เด้อนี่ เอาเก็บแต้มไปก่อน โอ้ ดอกหมูบจูบผูกอยู่ โอ้ยขาขาพอขาบะ เอา หมูปอกขาย่างก็เอา คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอารอลุ้นความหมานำกันต่อไปครับ โอ้ติดเพิงดำพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย ขาเป็นขา โอ้ย วัดดอกนึง โอ้ยพุ่นพี่น้อง มีหลายดอกอยู่ตัวนี้ โอ้ยนี่ก็ดอก เอ้า สองดอกซ้อน เอ้า ยามสองรอบสามรอบบ่เห็น ก็สิมาเห็นกะ ตัวนี้ปกติไม้เนี่ยมันก็สิออกหลายนะครับทุกคน เห็ดเผิ่งดำหวาน อื้อหือ เขาป่าแหลกหมูแหลกแหกมัน ผลงานเก็บเห็ดมื้อนี้ทุกคน เห็ดเผิ่งช็อกโกแลต เห็ดเกิดลายมือมีแต่ดอกเถาๆ พอได้แกงพอได้แกง